แต่สำหรับเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ คุณญาณี ไหว้ครู ลงพื้นที่ไปอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อติดตามและนำมาเสนอแล้วค่ะ เยาวชนพลเมืองไทยทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยนกว่า100 คน ลงพื้นที่พร้อมครูยักษ์ อาจารย์วิวัฒน์สัญญกำธรผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร และเป็นที่ปรึกษาของโครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหา จากป่าต้นน้ำป่าสัก พื้นที่กลายเป็นภูเขาหัวโล้น เพราะอะไรและจะแก้ปัญหากันอย่างไร ติดตามรายละเอียดในช่วงพลเมืองไทยค่ะ
เยาวชนนับร้อยคนที่เรียกตัวเองว่าทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุการเกิดตะกอนดินของแม่น้ำในหมู่บ้านสักง่า ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และระหว่างทางเดินก็พบกับร่องลึกข้างทางที่สูงเกือบ 2 เมตร
ไม่รู้ผมเตี้ยหรือร่องมันลึกนะครับ ก็มิดหัวเลยนะครับ
น้องสูงเท่าไหร่คะ
167ครับ
โอ้ยเท่าเราเลย
ก็
มาบอกแน่จริงท้าตามมา
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราถ้าแน่จริงไปดูด้วยกันเลยครับ เชิญครับ
ร่องลึกนี้ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำในยามที่ฝนตกหนัก รวมถึงล่องทางน้ำบนภูเขาหัวโล้น นั่นเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่คอยทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวหน้าดินไว้ โดยวิทยากรในโครงการ ลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสักบอกว่า ตะกอนดินจะไหลตามน้ำแล้วเกิดการทับถมกัน
เตรียม เผชิญเหตุสำหรับกรุงเทพจมแน่นอน
เป็นสันดอนกลางน้ำของแม่น้ำป่าสัก อันถือเป็นอุปสรรคและปัญหาหลักของน้ำ
สาร เหนือ ไหล
ที่จะไหลไปสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
วันนี้คณะเขาตั้งคณะกรรมการ เตรียมเผชิญเหตุสำหรับกรุงเทพจมแล้วนะครับแต่ขณะนี้มันจะอุ้มน้ำได้ไหมครับท่านว่าเนี่ย นะภูเขาป่าเนี่ย มันอุ้มน้ำไม่ได้ไปไหนล่ะน้ำมันคิดถึงกรุงเทพเพราะพวกคุณยังทิ้งบ้านไปอยู่กรุงเทพกันเลย
แม่น้ำสองสีที่ไหลตัดกันนี้คือน้ำสีน้ำตาลแดง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ถูกเรียกว่าต้นน้ำป่าสัก และเป็นน้ำที่มาจากทางทิศเหนือของหมู่บ้าน หรือมาจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ส่วนแม่น้ำอีกสายจะมีสีน้ำตาลผสมเขียว คือน้ำที่ไหลมาจากห้วยสักง่า ซึ่งเป็นสายน้ำที่มาจากป่าใกล้หมู่บ้าน และความแตกต่างของสีน้ำทั้งสองสายนี้ สีแดงถูกวิเคราะห์ว่า เป็นที่มาของสีดินตะกอนที่ถูกชะล้างมาจากพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นภูเขาหัวโล้น และเป็นผลจากการทำการเกษตร หรือการปลูกข้าวโพด ส่วนน้ำที่มาจากห้วยสักง่าที่มีสีเน้นไปทางสีเขียวนั้น เป็นน้ำที่มาจากป่าบนภูเขา ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ สอดแทรกไว้ให้เห็นได้ตามสีของน้ำ ชาวบ้านในตำบลศิลาไม่ว่าจะเป็นบ้านสักง่าหรือบ้านหินโง่น โดยส่วนใหญ่หรือเกือบ 100% เต็ม ล้วนประกอบอาชีพเกษตรกรไร่ข้าวโพด แต่บางคนก็ปลูกมะขามนานาชนิดเป็นอาชีพเสริม โดยชาวบ้านจากหมู่บ้านสักง่ายอมรับว่า แม้จะเป็นหนี้สินจากการปลูกข้าวโพด แต่ก็ยังมีเงินหมุนเวียนได้ใช้จ่าย เพราะมีเพียงอาชีพนี้ที่จะทำมาหากินเลี้ยงชีพได้ อดีตนักธรณีวิทยาร่วมลงพื้นที่กับเยาวชน ทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยน ได้กล่าวถึงผลกระทบจากตะกอนดินที่ว่านี้ ว่าจะทำให้แม่น้ำตื้นเขิน และส่งผลให้น้ำไหลได้น้อยลงเรื่อยๆ และชี้ว่าแนวทางป้องกันไม่ให้ตะกอนไหลลงไปยังแม่น้ำ ควรจัดทำฝายชะลอการไหลของน้ำ รวมถึงการปลูกไม้ใหญ่ ผสมไปกับการทำไร่ข้าวโพด เพื่อสกัดกั้นตะกอนดินอีกชั้นหนึ่ง
ผลที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทำให้ แม่น้ำเนี่ยตื้นเขินมากขึ้น เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่เราจะ เก็บไว้ได้เนี่ยมันจะลดลง มันจะไหลเป็นน้ำหน้าดินไหลลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง ครับไม่จำเป็นต้อง เลิกทำไร่ข้าวโพดเพราะว่านั่นคือเป็นรายได้หลักของเขา แค่ให้เขาปลูกแซมเป็นแนวอาจจะทุก 50 เมตรในเริ่มต้นนะครับ แล้วจากนั้นก็คือถ้าเกิดไม้ยืนต้นเนี่ยถ้ามีไม้ผลหรือว่าไม้ที่สามารถจะตัดขายได้ เราก็สามารถที่จะปลูกแซมได้เพิ่มมากขึ้น
ก็ประกอบอาชีพ ทำไร่ข้าวโพดเลยครับทำไร่ข้าวโพดมาประจำ
มีกี่ไร่อะคะ
โอ้ก็50 กว่าไร่เนี่ยนะครับก็นี่ยืมมาลงทุนที่ไทยเนี่ยซื้อปุ๋ยซื้อเหนียวมึงได้เหนียว10 โลนี่ เย็บ2,000คิดดูดิ
เยาวชนทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยนลงพื้นที่ในหมู่บ้านสักงา ตำบลศิลา อำเภอหล่มสักนะคะ เพื่อศึกษาปัญหาเรื่องน้ำในพื้นที่ โดยหลังจากนี้จะกลับไปวางแผนเพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำต่อไปค่ะ ทีมเยาวชนกล้า-ท้า-เปลี่ยนร่วมกันสะท้อนความคิดเห็นต่อปัญหาในพื้นที่ หลังได้ลงสำรวจสภาพภูมิประเทศ และวิถีการทำเกษตรของชาวบ้านในตำบลศิลา อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
ถามเขาก่อนว่าเขาเห็นปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราคิดถ้าถามเขาว่าถ้าเกิดมีหนองอ่ะมันจะช่วยเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วยทำไมไม่ลองก็ให้ลองเขาเปลี่ยนแล้วก็เหมือนให้ลองเขา คิดดูว่ามีหรือไม่มีเลย
คือนาขั้นบันไดมันก็เป็นเหมือน เรื่องน้ำด้วยก็คือเวลาที่แบบฝนสมมติฝนตกลงมา มันก็มีพื้นที่มีคันดินคันนา กักเก็บน้ำไว้ใช้เวลาน้ำแล้งแล้วเวลาน้ำแล้งมันก็มีคันดินเนี่ยแหละที่ช่วยชะลอไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเพื่อแบบไปท่วมข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันดีกว่าภูเขาหัวโล้นตอนนี้ที่มันแบบ ไม่มีอะไรเบรก
และเหตุผลที่ต้องจัดโครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสักให้เยาวชนทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยนได้มาลงพื้นที่ นั่นเพราะว่าพื้นที่นี้มีความเสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเฉพาะเหตุน้ำท่วมและดินโคลนถล่มที่อาจเกิดความสูญเสียมากมายมหาศาล และอีกเหตุผลหนึ่งคือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ยากต่อการแก้ไขปัญหาต่างๆ การลงพื้นที่ครั้งนี้ครูยักษ์หรือนายวิวัฒน์สัญญกำธรจึงได้ให้ความรู้แก่ชาวบ้าน พร้อมๆกับการถ่ายทอดข้อมูลต่างๆ ให้เยาวชนทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยน ว่าการแก้ไขปัญหาการทำการเกษตรบนพื้นที่ภูเขา ต้องทำนาแบบขั้นบันได และการทำหนองน้ำขึ้น ซึ่งหลังจากนี้เยาวชนและชาวบ้านจะนำสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นไปวางแผนแนวทางแก้ไขและฟื้นฟูพื้นที่ต่อไป
แล้วที่สำคัญคือพื้นที่ต้นน้ำป่าสักซึ่งพระเจ้าอยู่หัวเตือนมากว่าลุ่มน้ำป่าสักจัดการยากสุด แล้วเขื่อนที่สร้างไว้เนี่ยเขื่อนขนาดกลางเขื่อนขนาดใหญ่ที่สร้างไว้เนี่ยตะกอนจากเนี้ยมันจะลงไปทำให้เขื่อนตื้น เสร็จแล้วเก็บน้ำไม่ได้ เมื่อเขื่อนเก็บน้ำไม่ได้ข้างบนก็ไม่มีป่าอุ้มน้ำ หนองน้ำก็ไม่มีเขื่อนไม่มี น้ำมันทะลักถึงกรุงเทพ ที่จริงทำเพื่อคนกรุงเทพนะอันเนี้ย แต่แท้จริงประโยชน์ของชาวบ้านจะได้ทันทีเพราะเขาเก็บน้ำไม่ใช้เองไง พอเขาปรับมาเป็นนี้ก็จะเกิดป่าขึ้นเดี๋ยวตรงนี้จะค่อยเกิดกลับมาเป็นป่า ตรงนี้จะเป็นที่อุ้มน้ำ เขาจะมีข้าวกินเขาจะมีป่า เราก็ได้อากาศบริสุทธิ์ ได้ป้องกันน้ำท่วมได้อาหารบริสุทธิ์กินประโยชน์ทุกคนได้เลยแบ่งปัน
รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เยาวชนพลเมืองไทย จากโครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหา จากป่าต้นน้ำป่าสัก ด้วยหลักปฏิบัติแบบกล้า-ท้า-เปลี่ยน หลังจากที่ได้เรียนรู้ข้อมูลจากการได้สัมผัสกับสภาพปัญหา ด้วยการลงพื้นที่จริง และได้ศึกษาข้อเท็จจริงในหลักวิชาการจากวิทยากร กำลังลงมือทำ ลงมือแก้ปัญหานับเป็นการบูรณาการความรู้ความเข้าใจในเชิงปฏิบัติอย่างจริงจัง ซึ่งไม่เพียงแค่ประโยชน์อันสูงค่าที่ผู้ไปเยือนได้รับ แต่ยังเกิดประโยชน์อันมีคุณค่าสำหรับทุกคนในพื้นที่อีกด้วย โครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสัก มีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อตัวบุคคล ชุมชน กระทั่งการเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้น และไม่เพียงเจ้าของกิจกรรมที่สนับสนุนโครงการดีๆ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้เป็นพลเมืองเท่านั้น แต่ยังคาดหวังให้พลเมืองที่ร่วมกิจกรรม คือพลเมืองไทย ที่จะก่อให้เกิดความรู้ให้เป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติ อันพึงเป็นหน้าที่ของตัวเอง และสร้างประโยชน์แก่สาธารณะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชุมชน สังคม และประเทศในอนาคตต่อไป